ขอบพระคุณคุณแม่เยาว์นะคะ ที่ท่านเมตตาเอ็นดูนะคะ ต้นสับปะรดนะคะหนึ่งกองนะคะ แล้วก็ ฟักทองสองถุงนะคะ ขอให้คุณแม่เยาว์และครอบครัวนะคะ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ คุณแม่คะ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกๆงวดเลยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวแม่ควานจะเอาไปให้แม่แก้วตาทานกับน้องจิเหลินนะคะ อร่อยนะคะต้นสับปะรดกำลังสดๆเลยนะคะ คุณแม่ ต้องเอาไว้ในร่มก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนค่ำค่อยลงนะคะ วันนี้มีสองคนนะคะคุณแม่อ่ะขอบคุณค่ะกันเร็ว ค่ะสวยขอบคุณค่ะ เลยนะเลยนะครับรอกันเร็วครับ ครับดูนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ